จูดอแด่ชายหรือท้ากล้าหรือเปล่า หนูจะเลือกชายหรือท้า
ท้า
โอ้โห พี่บอกเลยนะ ยากนะ เรื่องที่พี่จะท้าน้องก็คือโทรไปบอกรักคนที่บ้าน หนูจะโทรหาใคร
หาแม่ ฮัลโหลแม่
ว่า
รักนะ
ทำไมอ่ะมีอะไร
<laughs> มีหนูโดนหนู
รักรัก
<laughs> หนูโดน
รักหนุ่มนะ
อุ้ยรักรักหนูจริงไหม
จริงหนูมีอะไรบอกมาเร็ว
มีใจนะ จุ๊บจุ๊บ
อ่ะ หนูโทรหาใคร
พี่สาวเดี๋ยวพี่สาวเลย
พี่สาวเลย
เจ๊พาว รักนะ
ตัดสายเลย
เจ๊พาว รักนะ
แล้วปกติเราบอกรักพี่บ่อยไหม ถึงว่าพวกตัดสายเลยอะดีใจไหมได้บอกรักแม่
ดีใจมาก
ดีใจไหมได้บอกรักพี่สาว มีขนมมาให้วันนี้เป็นขนมโปโกโร่นะครับ นี่ รับไป เปิดรับหน่อยครับ
underscore จุด เค เอ็กซ์ เอ เอ็น ศูนย์ เอ็ม ค่ะ
P A R A B I I ค่ะ